ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ในช่วงที่ ลมหนาวพัดมาในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานั้น มันจะมีลมหนาวพัดมาอยู่ประมาณ สองสาม ระลอก สิ่งที่ตามมาหลังจากที่ลมหนาวพัดมานั้นคืออะไร มันคือไรแดงนะครับ ไรแดงที่มันอยู่ในป่าตามธรรมชาติถูกลมพัดตีขึ้นตีลงแล้วก็มาตกใส่ใบทุเรียนของเรา หลังจากที่ไรแดงมาตกใส่ใบทุเรียนของเราได้ประมาณ สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วัน เขาก็จะวางไข่ออกไข่มาเป็นตัวเล็กๆ แล้วเขาก็จะกัดกินที่ใบแก่ของทุเรียน เราสังเกตได้อย่างไรว่าใบทุเรียนของเราถูกไรแดงกัด ใบทุเรียนของเราโดยเฉพาะใบแก่ๆ เวลาเรามองไกลๆเนี่ยมองมาดูที่ต้นของทุเรียนเนี่ยภาพมันจะใบไม่สดใส ใบเหมือนหมองๆแล้วก็เป็นลักษณะขาวๆ เวลาเรามาดูใกล้ๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันผิดปกติ ทีนี้วิธีการเช็คมันมีอยู่สองวิธีที่ผมทำการเช็ค วิธีที่หนึ่งก็คือเอากล้องถ่ายมือถือของเรานี่แหละขยายซูมให้เต็มที่แล้วมาดูที่ใบก็จะมองเห็นตัวนะครับเนี่ยมาดูลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ยเวลาเราซูมดูส่วนใหญ่ไรแดงเขาจะกินใบทุเรียนที่เป็นใบแก่ลักษณะอย่างนี้ใบแก่แบบนี้ใบเพสลาดใบอ่อนๆนี่เขาจะไม่กิน วิธีที่สองในการที่เราจะทำการเช็คดูว่าใบทุเรียนของเรานั้นมีไรแดงเกาะอยู่ตามนี้หรือไม่เราจะใช้กระดาษ เอ สี่ แบบนี้นะครับเอามาวางไว้ใต้ ใบทุเรียนเสร็จแล้วก็เราทำการเคาะเคาะเคาะดูให้เคาะดูหลายๆจุดนะครับ เคาะดูเสร็จแล้วถ้าหากว่าเราเคาะเสร็จแล้วเราก็มามองดูนะครับดูตามกระดาษเนี่ย ถ้าหากว่ามีตัวไรแดงที่มาเกาะตามต้นทุเรียนของเรามันจะหล่นลงใส่ตามนี้ขณะนี้เรามองดูแล้วมันไม่มีเดี๋ยวเราลองเช็คดูที่จุดอื่นบ้าง อ่า ปรากฏว่าตรงนี้ใบนี้เรามาเช็คดูก็ไม่มีตัวไรแดงไต่อยู่อย่างนี้ แบบนี้ทำให้เราพอที่จะอุ่นใจได้ว่า กรณีที่ต้นทุเรียนของเรานั้น ไม่มีไรแดงนั้นสาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เป็นเป็นเพราะว่าผมสำรวจดูต้นทุเรียนต้นหน้าบ้านเมื่อสี่วันห้าวันก่อนปรากฏว่าเห็นไรแดงโดยการเช็คแบบนี้แหละครับทีนี้เมื่อเรารู้ว่าเป็นไรแดงแล้วสิ่งที่ผมทำก็คือหนึ่งผมเอาน้ำส้มควันไม้ผสมกับ ถังน้ำยี่สิบลิตรทำการพ่นเข้าไปโดยใส่น้ำส้มควันไม้สี่ร้อยซีซีนะครับสี่ร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรทำการพ่นสี่วันรวดที่ผ่านมาเราพ่นทุกวันเลยนะครับวันนี้คือวันที่สี่เราจึงมาทำการเช็คดูปรากฏว่ามันไม่เห็น การที่มันไม่เห็นนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะยังไม่มีมาเกาะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าการที่เราพ่นล้างใบนั้นมันทำการชะล้างออกมา เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเช็คดูก็เกิดความสบายใจระยะหนึ่งว่ามันไม่มีมันไม่เห็นแต่เราไม่ประมาทนะครับเพราะว่าเดือนธันวาคมนั้น ลมหนาวพัดมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ามาหยุดวันที่ยี่สิบห้านั่นคือที่มาของไรแดงแต่ว่านับจากนี้เป็นต้นไปวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมเป็นต้นไปนี้เราก็จะทำการพ่นอยู่แบบต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ โดยที่ในครั้งหลังนี่เราจะใช้เครื่องพ่น ขนาดใหญ่ก็คือเครื่องพ่นแบบใช้น้ำมันเบนซินพ่นให้ละละเอียดไปเลยนะครับยิ่งพ่นยิ่งมั่นใจเพราะว่าเราพ่นแล้วมันจะล้างใบลงมาล้างใบลงมาล้างตัวไรแดงหล่นลงมาเรื่อยๆดีกว่าเราไม่พ่นนะครับถ้าหากว่ามีปิดปัจจัยทางวิทยาศาสตร์มาพ่นได้ก็ยิ่งดีแต่ของเราไม่ได้ใช้พวกนั้นเราจึงใช้พวกสมุนไพรต่างๆทำการพ่นโอเคนะครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้สวัสดีครับ